สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวนะครับประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นะครับ วันนี้ข่าวแรกนะครับก็จะเกี่ยวกับน้ำมันนะครับตลาด WTI นะครับเมื่อวานนี้นะปิดบวกเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็รัสเซียนะครับยืนยันที่จะปรับลดอุปทานน้ำมันนะครับโดยที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะขยายเวลานะลดกำลังการผลิตน้ำมันนะโดยสมัครใจจำนวน 1 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับจนถึงสิ้นปีเลยนะแล้วก็รัสเซียเหมือนกันนะครับก็ขยายเวลาปรับลดการส่งออกน้ำมันกว่า 300,000 บาร์เรลต่อวันนะครับจนถึงสิ้นปีนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากนี้เนี่ยนักลงทุนยังจับตาดูนะครับว่าสถานการณ์ของช่องแคบ ฮอร์มุสเนี่ยครับอย่างใกล้ชิดเลยนะครับว่าตอนนี้อิสราเอลได้ประกาศทำสงครามกับกลุ่มฮามาสมาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมนะครับโดยช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยเป็นเส้นทางที่ส่งออกน้ำมันนะครับที่สำคัญที่สุดในโลกเลยแล้วก็ยังถูกจับตาใกล้ชิดเช่นเดียวกันว่าจะได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งตรงนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันนะครับ ก็ปิดบวกในวันนี้เนาะนิดนึงนะแล้วก็ด้วยตามเทคนิคเนี่ย ยังไม่มีโครงสร้างนะครับที่บ่งบอกถึงขาขึ้นได้เลยนะครับแล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งนะครับ Bank of America เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดอิสราเอลนะครับใช้ปฏิบัติการการตอบโต้อิหร่านนะครับก็อาจจะทำให้ช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถูกปิดนะทำให้การส่งน้ำมันเนี่ยส่งออกไม่ได้นะครับแล้วก็อาจจะส่งให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นสูงกว่าระดับ250ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยทีเดียวนะเพราะอิหร่านเนี่ย เป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นตามเทคนิคข้อแล้วนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าช่องแคบเนี่ยมีผลจริงๆนะครับแล้วก็ส่งออกไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยครับปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับ โดยปัจจัยเทคนิคด้วยแล้วนะครับก็ยังเป็นกรอบ triangle อยู่นะตราบใดที่ราคายังไม่หลุดแนวรับนี้นะก็คือ 77.42 ครับก็มีโอกาสที่ราคาน้ำมันเนี่ยครับก็จะเด้งสูงขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสามารถขึ้นแล้วทะลุ trend line ได้ด้วยนะครับอันเนี้ยก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปไกลได้เลยนะครับโดยตามเทคนิคแล้วนะครับขึ้นได้ถึงประมาณ109เลยทีเดียวนะครับ109นะครับราคานี้ก็ ห่างประมาณ 30,000 นะประมาณ 30,000 จุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องจับตาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนข่าวในตลาดนะครับวันนี้นะครับใกล้ๆที่จะถึงนี้เองนะช่วงประมาณ 10:30 นนะครับก็จะมีการประกาศนะครับเกี่ยวกับการปรับดอกเบี้ยนะครับของออสเตรเลียนะครับนี้เราก็ไปดูกราฟทางเทคนิคนิดนึงนะครับว่า ตอนนี้นะครับคู่ออสเตรเลียเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างโดยเทคนิคแล้วนะครับตอนนี้ราคาเนี่ยก็เหมือนจะเปลี่ยนโครงสร้างนะครับเป็นขาขึ้นนะเพราะฉะนั้นในกรอบราคาแถวๆประมาณ 0.644 นะครับจนถึงประมาณ 0.639 ตรงนี้นะก็เป็นโอกาสที่เหมาะที่เราจะเข้าบายนะครับเป้าหมายราคาจะอยู่ที่ประมาณ 0.6568 นะครับอันนี้เป็นเป้าแรกนะ ส่วนสูงสุดก็คิดว่าน่าจะไม่เกิน 0.627 นะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นเป้าแรกแต่ถ้าเกิดว่าแนวต้านนี้นะครับไม่สามารถที่จะต้านราคาไว้ได้ก็มองแนวต้านบนสุดเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.6844 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของ2ราคานี้นะครับ เดี๋ยวไปดูราคาทองคำสักเล็กน้อยนะฮะ ทองคำเมื่อวานนี้นะครับ ก็เทยังต่อเนื่องเลยนะครับจนถึงเช้านี้นะก็ยังมีแนวโน้มนะครับ ที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับ โดยเป้าหมายราคาเนี่ยนะก็อยู่ที่ประมาณ 1965 นะครับ จนถึงประมาณ 1960 นะครับ เป็นเป้าแรกนะครับ ส่วนกรอบถัดมานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1950 แล้วก็ 1930 นะครับ ซึ่ง 2 ราคานี้ก็ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยครับจะลงมาทดสอบแล้วก็อาจจะปรับตัวขึ้นใหม่ได้อีกรอบหนึ่งทีนี้ถ้าเกิดว่าปรับตัวขึ้นแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะทำนิวไฮได้ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับสำหรับการสรุปข่าวประจำวันที่ 7 นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ